สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ครัวชุตินันท์วันนี้นะคะ ขอเสนอเมนูต้มส้มปลาช่อนค่ะ เป็นเมนูทางอีสานง่ายๆนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนัวๆนะคะ ใส่ผักขะแยงด้วยค่ะ อีกหนึ่งเมนูหนึ่งก็คือ น้ำยาป่านะคะ ขนมจีน ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดเสิร์ฟแบบนี้เลยนะคะ มากินด้วยกันค่ะ น้ำยาป่าเราใช้ปลาช่อนนานะคะ กินคู่กับขนมจีนแซ่บเวอร์มากๆเลยค่ะ